สวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับเวงครับ
อาชีพอะไรครับไปเอามานี้
ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นจากใครครับผม
จากบนล็อกสามหมื่นแล้วก็นาโอมวยไทยลงครับ
โอโมไทยใช่ไปอยู่ที่มุมตะกี้นะ
ครับ
เป็นไงคู่ชกวันนี้คู่ชกของเรา
ก็แข็งแรงครับ
แข็งแรงนะ
ครับ
เรามั่นใจชนะลูกไหนครับ
ก็ดักเตะดักแทงไปเรื่อยครับ
อ๋อแล้วได้เหลี่ยมตัวยกที่สี่
ครับ
วันนี้พี่กัดนี่เป็นไงบ้าง
ก็ใหญ่ไปนิดนะครับร้อยหกร้อยห้าได้
เราต่อยที่นี้ทุกไฟต์เลยนะ
ครับ
ไม่ไปแถวทอบ้างครับผม
ก็ขอประกบไอ้ลงที่นี่ครับ
เป็นไงไฟต์นี้แจ้งเกิดได้สำเร็จแล้วเกือบแย่เหมือนกัน
ครับ ครับดีใจเหมือนกันครับ
ดีใจไหมเตรียมตัวมาดีไหมไฟต์นี้เตรียมตัวมาหลายวันไหม
ก็ ทีแรกก็ให้มาแทนครับ แล้วทีนี้เขาเลื่อนมาหนึ่งอาทิตย์ก็เลยมาลงอาทิตย์นี้ได้รวมประมาณแปดวันครับ
อืม ก็ถือว่ายังผ่านอยู่
ครับ
สุดท้ายแล้วความสำเร็จนี้อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณนาวิทย์พี่กิ๊กพี่แกน คุณเทนเนอร์นาคิดพี่ปาล์มขอบคุณเพื่อนๆในค่ายประจำเงินทุกคนด้วยครับ ถ้าไม่มีทุกคนคงไม่มีวันนี้ครับ
สู้ต่อไปครับน้องชาย